จะตัดเส้นอยู่แล้วสิ่งที่ผิดพลาดก็เกิดขึ้น ซึ่งตัวที่เราจะมาวาดกันวันนี้นะครับผมก็คือไอ้โทโดโรกิหน้าหล่อนี่นะเอาจริงๆผมดูถึงซีซั่นห้าแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่ามันมีซีนที่เท่ที่สุดไหมนะผมก็เลยเอานี้แทนที่ผมคิดว่าเท่ที่สุดนะก็เลือกมาเป็นประมาณนี้แล้วก็สนับสนุนของลิขสิทธิ์ที่ ไลน์ ที วี แล้วก็ Pop ที วี ไอ ซี อี มีอะไรก็กดไปดูนะผมนะต้องมีลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องนะครับผมลุยเลย โดยกระดาษที่จะใช้วันนี้นะฮะคือกระดาษแคนสันนะครับผมหรืออะไรไม่รู้แหละนะไปดูเองเซนิเลอร์เป็นสีน้ำของเราแล้วก็เปิดแปะแปะแล้วก็ไปดูโอ้โหเลอะนิดนึงนะฮะแต่สีสวยแล้วก็พู่กันนะฮะไป stop ดูเอาเองนะฮะว่ามันอ่านว่าอะไรนะครับผมโอ้โคตรเยอะเลยนะฮะกล้องไม่โฟกัส สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้เราก็อยู่ในช่องทาตาไคนะผมมีเครื่องหมายตกใจหนึ่งทีแล้วก็อ่าพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะครับผมก็เราก็มาอยู่กันในโชโตะนะฮะผมก็ Todoroki Shoto เลยนะครับผมนะอ่ะคือผมติดเรื่องการวาดพระเอกอนิเมะให้มันหล่อนะฮะจะเป็นปัญหาปัญหาเลยแหละการวาดพระเอกโชเนนให้มันหล่อนะครับผมนะคือพระเอกโชเนนในที่นี้หมายถึงโชเนนจัมป์ทั้งหลายนะฮะก็หลักๆคือของโคดันชะนะครับผมคือไอเอเลนอย่างเงี้ยเออเอเลนมันหล่อรีวายมันก็หล่อนะครับผมแต่พระเอกโชเนนจัมป์เนี่ยมันไม่ค่อยหล่อนะครับผมนะอย่างเช่นมิโดริยะเนี่ยมันไม่หล่อนะครับผมแต่ว่าโชโตะเงี้ยมันหล่อกว่านะครับผมหรือว่าจูจูสึไคเซ็นเงี้ยโกโจมันหล่อกว่าไอ้นี่พระเอกของเรานะฮะมิโดริยะไอ้ไม่ใช่อิตาโดรินะครับผมนะเออซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่วาดให้มันหล่อหมดเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าอาจารย์คิดอะไรอยู่ฮะก็ช่างฮะเรื่องของเขานะครับผมก็มาแปลงใหม่ให้มันหล่อขึ้นด้วยสีน้ำในคลิปนี้นะฮะอ่ะทีนี้นะฮะจะจบคลิปอยู่แล้วนะครับผมก็จะตัดเส้นอยู่แล้วสิ่งที่ผิดพลาดก็เกิดขึ้นนั่นก็คือผมลืมอัดตอนตัดเส้นนะฮะก็ช่างเถอะครับผมก็เห็นอยู่แล้วฮะเพราะว่าตัดเส้นมาแล้วอ่ะก็จะจบแล้วนะครับผมตาสีเขียวข้างนึงสีดำข้างนึงลง backlight เป็นสีเขียวข้างนึงแล้วก็เขียวสองข้างไปเลยช่างมัน <laughs> โอเคเสร็จแล้วนะครับผมก็ไปดูภาพเต็มกันได้เลยครับผม
Infinite power.